วันนี้ผมจะมา fitting หมวกกันน็อกนะครับกับแบรนด์ shoei หลายคนจะบอกเอ้ยเวลาซื้อหมวกกันน็อกเนี่ยหลวมบ้างฟิตบ้างบีบกระโหลกบ้างอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ทาง shoei เขามีบริการ personal fitting system เราสามารถมาที่ช็อปตัวแทนจำหน่ายของ shoei มาวัดหัวเสริมฟองน้ำเสริมอะไรให้เราเบ็ดเสร็จเพื่อให้หมวกเรากระชับเข้ากับรูปหน้าเรามากที่สุด บางคนบอกเอ๊ะตัวนี้มันต้องให้ความสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอนึกภาพไหมครับเวลาหมวกหลวมเนี่ยเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วเนี่ยหรือจังหวะเรากระแทกคันเร่งเร็วๆ ถ้าหมวกแค่ส่ายแค่นี้สัญชาตญาณหรือภาพเราไม่เคลียร์เมื่อไหร่ เราจะปิดคันเร่งทันที แต่ถ้าเกิดหมวก fitting เข้ากับหน้าเราเนี่ย หมวกมันจะนิ่งไปกับเรา เวลาเราหันหน้าหันซ้ายหันขวา เวลาลมกระแทกเนี่ย มุมมองเราจะเห็นชัดเจนอยู่ตลอดเวลา นี่คือความสำคัญการ fitting นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับทางพี่เกกนะครับ เป็นคนของ shoei ที่เดี๋ยวจะ fitting หมวกกันน็อกให้ผม
ปกติแล้วครับถ้าเกิดสนใจจะซื้อหมวก shoei ของเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่
ครับ
dealer ของเรา สิบสอง แห่งทั่วประเทศได้ แล้วก็แจ้งว่าจะสนใจหมวกรุ่นไหน แล้วคราวนี้ถ้ายังไม่รู้ไซส์หรือว่ารู้ไซส์แล้วเนี่ยครับก็แจ้งพนักงานได้ว่าขอทำ fitting ได้ด้วยเลยแล้วทางพนักงานก็จะเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือให้วัดขนาดศีรษะ
อืม อืม
แล้วก็เช็คเลยว่าศีรษะของลูกค้าเนี่ยเหมาะสำหรับหมวกไซส์ไหนและควรเพิ่มหรือลดตรงไหนหรือเปล่านะครับเพื่อให้สามารถใส่หมวกได้พอดี
อ่า ครับ อืม ครับ
เพราะบางคนเนี่ยครับหมวกใส่ไปอาจจะมีหัวกว้างก็อาจจะเกิดช่องว่างด้านหน้าด้านหลังเนี้ยทำให้หมวกมันส่ายขึ้นลงได้
อ่า ครับ
หรือว่าถ้าหน้ายาวแต่ด้านตรงนี้แคบหมวกก็อาจจะส่ายซ้ายขวาได้ ซึ่ง
อืม
ทำให้การทำงานฟังก์ชันของหมวกกันน็อกไม่เต็มที่แล้วก็ไม่ปลอดภัยด้วยครับ
ครับ ผมเคยมีประสบการณ์นะบางทีใช้หมวกกันน็อกที่แบบสรีระหมวกคือมันไม่เข้ากับรูปหน้าเรา
ใช่ครับ
แล้วบางทีเราขับไปนานๆมันเกิดการกดตรงนี้ แล้วมันตุบเวลาขี่ออกทริปไปไกลมันตุบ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 เนี่ยอาการนี้คืออาการที่หมวกมันไม่
อ่า
fitting เข้ากับหน้าแล้วใช่ไหม
ไม่พอดีการกระจายน้ำหนักของหมวกมันจะไม่เท่ากัน จุดประสงค์หลักของการ fitting คือให้น้ำหนักของหมวกครับ กระจายทุกส่วนของหัวเท่ากันหมด
อืม
เพื่อให้เหมือนความรู้สึกเหมือนกะลาครอบอะครับคุณเบนซ์
อ่า
พอกะลาครอบน้ำหนักกระจายเท่ากันเราก็จะไม่ปวด แล้วหมวกมันก็จะกระชับ
เพราะอย่างนักแข่งเนี่ยเขาจะซีเรียสอะไรกับหมวกกันน็อกมากๆ เพราะอย่างที่บอกคือพอมันส่ายแค่นิดนึง
ใช่ครับ
ความเร็วเราตกแน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีผลเรื่องพวกอย่างรูสปอยเลอร์อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดมันหมวกมันเคลื่อนตลอดเวลาเงี้ยครับไม่พอดีเนี่ยโดนลมสปอยเลอร์พวกรูระบายลมรูลมเข้ามันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่
ครับ อืม
หมวกเราซื้อมาตั้งเป็นหลายหมื่นมันก็จะไม่คุ้มกับฟังก์ชันที่เขาอุตส่าห์คิดค้นขึ้นมา
อืม
เบื้องต้นนะครับพนักงานนะครับที่ผ่านการ train หรือทางผมเนี่ยก็จะเริ่มวัดศีรษะจากลูกค้า เริ่มจากการวัดระยะความยาวของศีรษะความกว้างแล้วก็ความสูง
อืม
แล้วก็ใส่เลขที่เราวัดมาได้เนี่ยเข้าไปในโปรแกรมมันก็จะคำนวณเสร็จสรรพเลยว่าหัวคุณเบนซ์เหมาะจะใส่หมวกไซส์ไหนหรือว่าต้องเสริมตรงไหนบ้าง
ครับ อืม
เริ่มต้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
อ่า ได้ครับ
หลังตรงมองข้างหน้านะครับ การวัดเราก็จะวัดจากจุดที่ยาวกว้างที่สุดของศีรษะนะครับ มันก็จะมีการบีบให้มันกระชับนิดนึงเพื่อได้ขนาดที่ถูกต้องนะครับ อย่างตรงนี้วัดความยาวระหว่างศีรษะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ เราก็จะใส่ไป อันนี้เราจะมาวัดด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างเราก็วัดสุดจุดที่กว้างสุดของศีรษะนะครับ พร้อมกับวัดความสูงของศีรษะไปด้วยเลยนะครับ
คนแต่ละพื้นที่เนี่ยอย่างคนเอเชียหัวก็จะเป็นทรงป้านทรงไข่คนยุโรปก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งตัวนี้ก็คือจะวัดเป๊ะเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับมามาตัวโปรแกรมมันจะบอกเลยว่าสำหรับหมวกของเอเชีย อย่างอย่างอย่างถ้าในไทยมันก็จะเป็นสเปคหมวกไทยไงครับแล้วก็ใส่โปรแกรมว่าหมวกไทยแต่ถ้าลูกค้าเป็นหมวกจากฝั่งยุโรปแล้วก็ใส่หมวกจากฝั่งยุโรปมา
อืม ครับ อืม
ในกรณีนี้หรือต่อให้ลูกค้าเป็นคนยุโรปมาซื้อหมวกที่ไทยเราวัดมันก็จะหาจุดที่เสริมได้
คือสุดท้ายแล้วการวัดเนี่ยเราป้อนข้อมูลเข้าไปในตัวนี้ก็คือเดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะบอกเลยว่าเราต้องใส่หมวกหัวเราเป็นทรงไหนแล้วต้องลองไหนอะไรยังไง
ใช่ ใช่ครับ หลังจากวัดด้วยอุปกรณ์เฉพาะเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้สายวัดเพื่อวัดเช็คความยาวรอบศีรษะอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามจุดที่เราวัดไว้ตะกี้นะครับจุดที่กว้างที่สุด
ใช่ปกติเวลาซื้อหมวกกันน็อกเนี่ยอันนี้คือพื้นฐานที่เหมือนวัดเบื้องต้นอย่างเดียวแต่อันเนี้ยแต่แต่อันเนี้ยเหมือนมีการวัดแบบความกว้างความยาวความสูงเสริมเข้ามาอีก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆครับการวัดพวกเนี้ย มันมันเหมือนวัด รอบศีรษะก็จริงแต่ว่ามันคล้ายๆหมวกแก๊ปอะครับหมวกแก๊ปมันดัดวัดแค่ได้หมวกแก๊ปเพราะว่ามันปรับตามสรีระหัวแต่พอเป็นหมวกกันน็อกเนี่ยมัน
อืม อ่า
fix ทรงอยู่แล้วเนี่ยครับมันจะทำให้เกิดความไม่พอดีขึ้น
อืม อันนี้คือจะเป็นพวกฟองน้ำที่เราจะเสริมเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ครับฟองน้ำแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว test ตัวทดสอบ
อืม
อย่างตอนแรกทราบมาว่าคุณเบนซ์ปกติจะใช้ หมวกไซส์ L
อ่าใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวพอเราลองใช้โปรแกรมเนี่ยครับ วัดขึ้นมารุ่น เอ็น เอ็กซ์ อาร์ สอง แสดงขึ้นมาแล้วว่าคุณเบนซ์เหมาะกับหมวกไซส์ M มากกว่า
อ
และและเสริมแค่นิดเดียวก็จะพอดีแล้ว
ื ม อ๋อออกแสดงผมใส่ L นี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยคือแต่ก่อนนะหมวกหมวกกันน็อกใบแรกผมอะผมมาใส่
มันก็จะ
shoei เอ็กซ์ สิบเอ็ด เลย
อืม
แต่แต่รู้สึกว่าเออมันใส่สบายนะแต่ใช่แต่ในความเร็วบางทีมันก็จะมีแกว่งๆใส่ๆแต่พูดตอนสมัยนั้นนะคือผมผมแก้มใหญ่กว่านี้มันเลยรู้สึกว่ามันฟิตตรงนี้
ดู อืม อืม
อ๋อแต่จริงๆสรีระผมควรจะเป็น
เพราะ ใช่
M
โดยสำหรับหมวกรุ่นนี้โดยปกติแล้วถ้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยสำหรับ เอ็น เอ็กซ์ อาร์ สอง ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลองไปดูถ้าอย่างนี้หมวกคุณเบนซ์ไปใช้เป็นรุ่น จี ที อาร์ สอง ของ shoei เงี้ยครับมันก็แนะนำ S หรือ M ก็ได้อย่างเงี้ยครับยิ่งเล็กลงเข้าไปใหญ่เลย
อื ม
อย่างพอโปรแกรมเนี่ยครับมันแสดงขึ้นมาแล้วว่าศีรษะคุณเบนซ์อะเหมาะกับหมวกไซส์ M แต่พอเรามาลองดูว่าที่เขาให้เสริมเนี่ยให้เสริมตรงไหนบ้างก็คือให้เสริมด้านหน้า ส่วนด้านหน้าประมาณสามมิลนะครับและด้านข้างอีก นิดนึง แสดงว่าศีรษะคุณเบนซ์นะครับตอนนี้ตรงหน้าผากอ่ะมันค่อนข้าง
อืม
slope แบนลงมากว่าด้านหลัง
อ
เวลาขี่ครับหมวกก็อาจจะมีการตกขึ้นมาแล้วก็ส่ายซ้ายขวาได้นิดหน่อย
ืม อ่าใช่ใช่ผมจะเป็นหมวกเกือบทุกใบที่ผมใส่เนี่ยมันจะ รู้สึกว่าพักๆมันจะตกแล้วผมต้องมานั่งดึงขึ้นใหม่
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า
อ๋อมันก็ต้องต้องเสริมตรงนี้ให้
ใช่ เวลาการเสริมเราพอเราวัดเราก็อาจจะต้องเสริมด้านข้าง ในโปรแกรมก็เสริมด้านข้างมาชั้นหนึ่งด้านหน้าอีกหน่อยเดียว แต่เดี๋ยวผมจะลองเอาหมวก standard ตามที่บอกให้ลองใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวลองเทียบกันว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ
เนี่ยมันเป็นปัญหาของผมที่ผมใส่หมวกกันน็อกเกือบเกือบทุกใบเลยนะ ว่าขับไปสักพักอะหมวกมันจะตก และยิ่งถ้าบางกรณีเนี่ยที่ผมติดกล้องไว้ที่คางเนี่ยมันจะแบกน้ำหนักไว้ด้านล่างทำให้มันตกตอนแรกผมเข้าใจว่าผมใส่กล้องหรือเปล่ามันเลยตกลงมาแต่ปรากฏว่าอ๋อสรุปรู้แล้วตรงนี้ผมดันเป็น slope ลงควรต้องเสริมให้ตรงนี้หนาขึ้น
ตัวนี้ครับเป็นหมวกไซส์มาตรฐานไซส์ M
ครับ
เดี๋ยวให้คุณเบนซ์ลองใส่ก่อนแล้วลองจับความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะครับ หมวกแน่นไปหรือเปล่าอะไรไปหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะต่างกันตรงไหนนะครับ หลังจากก่อนและหลังทำ fitting
อันนี้คือไซส์ M ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้
แต่เบื้องต้นผมว่าอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันหรือมันเป็นความเคยชินกับที่ผมใส่หมวกหมวกที่มันเป็นมาตรฐานเขาเรียกว่าไซส์ universal หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ อันนี้เป็นยังไงเอ่ย ก็รู้สึกพอดีแล้ว หรือว่ารัดไป
พอดี
พอดีใช่ไหมครับ
พอดีเลยครับ
ก็ที่จริงแล้วเนี่ยครับ ถ้าถ้าดูจากโปรแกรมแล้วนะครับ มันก็อาจจะเวลาหมวกขออนุญาตนะครับ หมวกเนี่ยมันยังพอดูขยับเขยื้อนได้นิดหน่อย
อืม
ขยับเขยื้อนได้นิดหน่อย เดี๋ยวก็ลองลองลองทำตามดูโปรแกรมดูครับ แล้วเราลองจัด fitting ตามโปรแกรมดู แล้วลองจับความต่างดู จากที่ดูแล้วก็ตามโปรแกรมวิเคราะห์มาเนี่ย ที่จริงด้านหน้าผากตรงนี้มันมีอาการจับหมวกน้อยกว่า กระจายน้ำหนักได้น้อยกว่า
เออเออ
แล้วก็ด้านข้างอาจจะรู้สึกถึงหมวกน้อยกว่า จุดประสงค์คือเราอยากให้ลูกค้ารู้สึกถึงหมวกทุกจุดเท่ากัน
อ
ด้านหืน้าด้านหลัง
ม
ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน ก็เดี๋ยวผมลองเสริมให้ดูนะครับ
คือเบื้องต้นเมื่อกี้ผมลองใส่ดูนะอาจจะด้วยความที่ผมไม่เคยใส่หมวกที่เป็น fitting ด้วยแต่เราจะจำความรู้สึกได้เออเนี่ยคือรู้สึกสรีระหน้าเข้าหน้าได้มันรู้สึกเออมันก็พอดีแต่บวกกับความที่เมื่อกี้มันบีบแก้มนี่แหละแต่บางทีอ่ะผมจะรู้สึกว่าเมื่อกี้แอบรู้สึกใช่ ด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่า รัดเกล้าเราพอดีแต่ด้านหน้าแอบรู้สึกหลวมไปนิดนึงก็รู้สึกว่าถ้าขี่นานๆมันน่าจะตกมันน่าจะตกนะเดี๋ยวลองเสริมดูถ้าตามโปรแกรมนะเสริมหน้าหนึ่งแผ่นเป็นแบบแข็ง เสริมซ้ายขวาแบบ soft นะครับหนึ่งแผ่น
เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ เราจะเป็นแผ่น dummy คือทดสอบก่อนใส่ลงไปให้ลูกค้าลองก่อนว่าโอเคหรือยัง
อืม
ถ้ายังไม่โอเคเรายังปรับเพิ่มลดได้หลังจากโอเคแล้วเราถึงค่อยลอกกาวติดเข้าไปที่นวมจริงๆ
อืม อ๋อ อืม
รู้สึกหน้าผากดีขึ้นไหมครับ ตรงหน้าผาก
รู้สึก ไม่เคยใส่หมวกกันน็อกแล้วรู้สึกข้างหน้าพอดีแบบเนี้ยครับ <laughs> เพราะแสดงว่าหัวผมมาไซส์ด้านหน้ามัน
อืม จะจะค่อนข้างแบนลงมา
อ่าใช่เพราะว่าผมใส่หมวกทุกใบจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นอารมณ์แบบมันไม่ได้บีบนะแต่มันรู้สึกว่า
สัมผัสครับ
เออมันรู้สึกถึงความสัมผัสอะ
คือจุดประสงค์คือตอนนี้เราผมอยากให้คุณเบนรู้สึกว่าหมวกทุกด้านนะครับ กระจายน้ำหนักโดนศีรษะโดยโดยน้ำหนักเท่ากัน ไม่มีด้านไหนเจ็บกว่ากันหรือแน่นกว่ากันเงี้ยครับ หน้าผากท้ายทอย กลางศีรษะ ด้านข้าง
รู้สึกเลยนะว่าแบบเหมือนตอนนี้หมวกกันน็อกอะ นั่งอยู่บนกะโหลกเราแบบรอบด้านแล้ว
ใช่ครับ
เออเมื่อกี้ผมว่าเมื่อกี้ผมก็มีเป็นความรู้สึกเคยชินของการที่แบบเราใส่หมวกมาตรเขาเรียกว่าไซส์ universal นะครับ
ครับผม
แต่เนี้ยจะรู้สึกว่าแบบเออข้างหน้ามันเข้ากับเรามากกว่าคือแต่ก่อนอะ ผมจะแก้ปัญหาโดยการอัดนวมด้านข้าง
อืมให้มันแน่นขึ้น
ให้มันแน่นแต่สุดท้ายแล้วขี่ไปนานๆแล้วโดยบางทีผมมีกล้องอยู่เนี่ย
อ่าอ่า
มันก็จะตกเวลาผมขี่ถ้าออกทริปนานๆผมจะต้อง อย่างเงี้ย
อืม
ดันขึ้นเพราะว่ามันจะตกแต่เนี้ยจะรู้สึกเลยเออว่ามันเหมือน
และแสดงว่าถ้าอย่างนั้นเวลาถ้าเกิดตกมาอย่างเงี้ยยิ่งใช้ไปนานๆขี่นานๆจะรู้สึกโดนบีบด้านข้างจะปวดด้านข้างขึ้นถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับถ้าหมวกรุ่นที่ใส่ปกติ
ใช่แล้วผมจะรู้สึกบีบตรงนี้
ใช่ไหมมันจะรู้สึกปวด
คือถ้าจะเอาให้แบบฟิตแบบไม่ส่ายอะมันจะบีบใส่นานแล้วมันจะบีบตรงนี้
ครับผม
อืมแต่อันนี้รู้สึกสบาย
นั่นเป็นเพราะน้ำหนักมันกระจายไม่เท่ากันมันไปหมวกมันไปแขวนอยู่ด้านข้างมากกว่า
อ่า
มันก็เลยรู้สึกปวดตอนนี้น้ำหนักมันกระจายเท่ากันคุณเบนก็จะสามารถขี่หมวกได้ระยะยาวขึ้นที่รู้สึกปวดเจ็บน้อยลงปวดน้อยลง และฟังก์ชันพวกรูลมความการไล่ลมก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม เออเป็นความรู้สึกที่แปลกเลยนะไม่เคยไม่เคยใส่หมวกกันน็อกแล้วได้ความรู้สึกนี้เลย
เนี่ยแหละครับส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาลูกค้าที่มาทำครับถ้าถ้าใส่หมวกมาแล้วไม่เคย fitting พอมาลองทำหลายๆคนก็จะรู้สึกแปลกใจอย่างเงี้ยแหละครับ
อืมใส่หมวกกันน็อกมาเกือบยี่สิบปีไม่เคยได้ความรู้สึกนี้เลยที่แบบมันรู้สึกว่ามันพอดีเข้ากับหัวเราแบบ พอดีเลยครับ
ใช่ครับ
อืมอ๋ออันนี้อันนี้คือใส่เป็น dummy ไว้ก่อน
ใช่ครับก็เดี๋ยวพอหลังจากเนี้ยครับทุกทีเราก็จะถามลูกค้าว่าโอเคหรือยังเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมมันก็จะวัดขนาดได้คร่าวๆแต่บางทีในเคสบางครั้งลูกค้าหูซ้ายหูขวาไม่เท่ากันเนี่ยเราก็ต้องมาปรับเพิ่มลด หมวกไอตัวแผ่น
อืม
แล้วก็ลองอีกทีหนึ่งว่าบางทีที่จริงพอดีแล้วอาจจะยังรู้สึกเจ็บหูซ้ายอยู่
อืม
เนี่ยครับหรือเจ็บท้ายทอยอยู่เงี้ยครับ
เออแปลกนะเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกใส่หมวกกันน็อกแล้วมันพอดีเหมือนอยู่บน แล้วมันกลายเป็นว่าคือแต่ก่อนอ่ะ ผมจะรู้สึกว่าเราต้องเลือกฟิตไว้ก่อน
อืม
ให้เหมือนฟองน้ำเดี๋ยวมันจะเบ่งมันพอดีแต่กลายว่าอันเนี้ยถามว่าฟิตไหมเขาเรียกว่ามัน
อืม
firm
ใช่ครับ
มัน firm เข้าทางหน้าทำให้รู้สึกเลยรู้เลยว่าแบบคือครั้งแรกที่ซื้อหมวกกันน็อกทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันคือมันบีบจนแบบบางทีบีบจนมันปวด
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่าพอมัน firm มันพอดีปุ๊บมันคือพอดีเลย
คือถ้าเกิดในเคสลูกค้าที่สวมหมวกบางทีสวมแล้วมันแน่นก็เลยอยากได้หมวก หลวมพอหลวมไปก็มันหลวมมันขี่มันปวดอยู่แล้วมันจะส่ายแต่บางคนพอกลัวหมวกส่ายก็ใส่แน่นเกินไปอีกคราวนี้ขี่แน่นก็ไม่มีความสุขหรอกครับขี่ไปก็ปวด
อ่าใช่ อืม อืมอืมมันเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกนะผมไม่เคยพูดไม่ถูกเหมือนกันนะคือปกติคือเราจะจำภาพอย่างที่บอกว่าผมใส่หมวกกันน็อกมาทั้งชีวิตนะก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นประมาณนี้แหละ
อืมอืมอืม
เต็มที่ก็อันหนุนแก้มให้มันแน่นกว่านี้หน่อย
ครับผม
แต่อย่างที่บอกว่าพอมันรู้เลยว่า คือพอมันมันเกิด pressure point บริเวณเนี้ยนานๆอ่ะแล้วรู้เลยสมมติถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆอ่ะไอ้ส่วนที่มันกดตรงเนี้ยเราน่าจะเสียหายแต่เมื่อกี้รู้สึกเลยว่ามันเหมือนแบบมันกระจายน้ำหนักเพราะว่าหมวกกันน็อกมันเหมือน
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องเข้ากับรูปหน้าเราพอดีแล้วมันเหมือนจะกระจายน้ำหนักกระจายแรงกดเท่ากันนะคือถ้ามันไปกดส่วนใดเกิดส่วนหนึ่งอ่ะแล้วถ้าเราไปกระแทกขึ้นมาจริงๆอ่ะเราจะเจ็บบริเวณนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วยิ่งถ้าเกิดใส่หมวกไม่พอดีหลวมไปหรือกดบางจุดเนี่ยพอมันมีช่องว่างขี่ไป ลมเข้าก็จะมีเสียงทำให้น่ารำคาญในเวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้น
อืม อืม
บางคนที่แบบขี่แล้วหมวกทำไมมันเสียงดังจัง
ครับ
ที่จริงมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ตัวหมวกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นที่ศีรษะเราไม่พอดีกับรูปทรงของหมวกเนี่ยครับ
ครับ อืมแล้วกลับกลายว่าเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าตอนที่ก่อนที่จะเสริมอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็เข้า เราก็สับรู้สึกสบายหน้านะแต่พอเหมือนพอมันมันเข้าล็อกเราปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกสบายกว่าอีก
ใช่ครับเพราะว่าถ้าอย่างอย่างอย่างคุณเบนซ์นะครับ
อืม
มีด้านหน้าที่แบนใช่ไหมครับหมวกเวลาใส่ไปอะครับ ตรงเนี้ยครับตรงแก้มเนี่ย มันก็จะกดลงมามันก็มีโอกาสการกดหน้าเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราเสริมให้น้ำหนักมันพอดีเนี่ยมันก็จะอยู่ในจุดที่โอเคหมวกมันจะยกขึ้นมาอยู่ในจุดที่โอเค
อ
ก็จะทำให้การบีบรัดน้อยลงก็จะเป็นการ
ืม
firm มากขึ้น
ได้ยินมาสักพักแล้วแต่ก็คิดรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับนักนักแข่งนะไม่ได้ว่าเอ้ยคนที่ใช้หมวกกันน็อกจะเลือกซื้อหมวกทั้งทีเนี่ย
อืม
เอาหมวกแค่เออทรงหัวเราเป็นทรงไข่ทรงป้านเลือกเอาให้แบบคร่าวๆแล้วก็ไซส์แบบไซส์
อืม
M ไซส์ L นี่ผมยังเข้าใจผิดว่าผมต้องใส่ไซส์ L มาตลอด
ใช่ครับ
ปรากฏพอมาวัดอย่างนี้จริงๆอ่ะผมใส่ M แล้วกลายว่าพอ L อ่ะเออใช่มันรู้สึกใส่หลวมสบายแต่พอเวลาวิ่งนานๆอะอย่างที่บอกว่าพอมันไม่พอดีมันก็จะกด ก็จะรู้สึกเจ็บอืม
ใช่ นี่ที่จริง M ยังถือว่าหลวมเลยเพราะต้องมีการเสริมเงี้ยครับใช่ไหม
ใช่ แต่เมื่อกี้ผมรู้สึกพอดีไม่เคยใส่หมวกกันน็อกรู้สึกพอดีอย่างนี้มาก่อนเลยนะเพราะผมจะเหมือนใส่หมวกหลายยี่ห้อแบบใส่หลายๆหลายใบเพราะแต่ละเหมือนแต่ละยี่ห้อเขาก็จะทำสรีระหมวกมาไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่ห้อนี้ก็กดตำแหน่งนี้ยี่ห้อนี้ก็กดตำแหน่งหนึ่งแต่อันนี้คือมันรู้สึกมันพอดีไปหมดเลย
ใช่ครับ
ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจนะก็ตอนนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะมาลอง fitting หมวกกันน็อกนะครับของ shoei
เราจะมีตัวแทนทั้งหมด สิบสอง dealer ทั่วทั่วทั่วประเทศครับหลักๆก็จะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็จะมีทางภาคเหนือและภาคใต้
อ่า อืม
ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับของ
อืม
Shoei Asia หรือว่าเป็น Facebook Page Shoei Asia Thailand
อืมซึ่งอย่างกิจกรรมนี้ก็คือทาง shoei ก็คือเหมือนจะวนไปตาม dealer เพื่อมาแบบมา fitting ให้แต่สมมติถ้าเกิดวันไหน
ใช่ครับ
บางคนบอกเอ้ยอยากใส่หมวกพรุ่งนี้ออกทริปแล้วอยากจะวิ่งมาที่ตัวแทนเราสมมติเราดูเนี่ยอ่ะเราใกล้บ้านเราอยู่ที่ไหนเราไปที่นู่นได้เลยก็ ถ้าเกิดไม่ตรงกับกิจกรรมอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อย
ใช่ครับ
อื
ก็
ม
หมวกพวกนี้ครับการ fitting ก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะอยู่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับในการ fitting ของหมวกหนึ่งใบ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่มาในช่วงกิจกรรมของแต่ละเดือนที่เราจะแสดงตามบนเว็บไซต์ครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการทำ
อืม
fitting ฟรี
อืม
จนถึง สิ้นปีนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาครับ
เอาจริงถ้าบอกว่าไม่ถึงหนึ่งพันบาทแล้วมันทำให้ความรู้สึกในการใส่หมวกเปลี่ยนไปขนาดนี้ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ
ใช่ครับ
เออแปลกจริงผมว่าต้องต้องมาลองดูว่าว่าแบบ fitting พอเราใส่หมวกเนี่ยคือแสดงว่าหมวกของ shoei นี่ก็คือทำได้ทุกรุ่น
ทุกรุ่นครับ
อ๋อทุกรุ่นก็คืออย่างที่ผมดูเบื้องเบื้องต้นก็คือเรากรอกเขาจะให้กรอกเลยว่ารุ่นไหนแล้วก็วัดสัดส่วนแล้วก็ใส่ไปปึ้งเสริมออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ตอนนี้ อ่า dealer ของเราสามารถทำ fitting หมวกกันน็อค shoei ได้ทุกรุ่นที่มีขายในปัจจุบัน สำหรับลูกค้าที่มีหมวก
อืม
shoei อยู่แล้วก็สามารถมาทำได้เช่นกันแต่นวมภายในครับลองดูว่านวมกลางอาจจะต้องอยู่ในสภาพที่โอเคหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นนวมเก่าแล้วมีการเปื่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะแปะตัวแผ่น fitting ไม่อยู่
อืม เพราะพวกนี้มันจะมีเหมือนอายุของมันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ก่อนนะหมวกผมอะผมใช้ shoei เอ็กซ์ สิบเอ็ด เนี่ยครับแล้วชอบผมชอบใบนั้นมากนะเพราะเป็นหมวกที่รู้สึกว่าใส่แล้วสบายที่สุดแล้วผมก็ใส่
ครับ
เบิกหานวมเปลี่ยนหานวมเปลี่ยนหานวมเปลี่ยนจนตอนนี้เหมือนเขาเลิกผลิตเพราะปัจจุบันเป็น
ใช่
สิบห้า X สิบเอ็กซ์
เป็นสิบห้าแล้วผ่านมาสามรุ่นแล้ว
สิบห้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ผ่านมาสามรุ่น อืมก็น่าสนใจเลยทีเดียว ได้ได้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเก๊กมากๆเลยนะที่แบบวันนี้มาให้ความรู้แล้วก็แบบได้แบบเปิดประสบการณ์ผมเลยว่าเออหมวกกันน็อกเนี่ยสำหรับคนทั่วไปก็สามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับ ใช่ครับ
อืมได้ได้ใครก็สนใจอย่าลืมไปติดตามทางหน้าเว็บไซต์นะครับว่า ตัวแทนมีที่ไหนบ้างรวมถึงกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาจะวนไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างหรือถ้าคันก็วิ่งไปที่ตัวแทนได้เลยค่าใช้จ่ายผมว่าอย่างที่บอกอะต่อให้พันหนึ่งอะ กับความรู้สึกที่มันพูดไม่ถูกต้องลองมาใส่เองว่าคำว่าหมวกที่มันกระชับเข้ากับหน้าเรามันเป็นไงเหมือนเวลาเราใส่สูทนะครับสูทซื้อสำเร็จแขนยาวบ้างศอกตกบ้างไหล่ตกบ้างกับสูทที่เราใส่แบบพอดีตัวเราเลยมันให้ความรู้สึกที่ต่างกันอ่าหมวกกันน็อกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยผมว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยทุกคนต้องใส่หมวกอยู่ละ แล้วรวมถึงการที่แบบว่าการ fitting หมวกอ่ะมันไม่ได้เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวมันเรื่องความที่อย่างที่ผมบอกคือหมวกสายแค่นิดเดียวความเร็วเราตกทันที ได้วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับนี่ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับคุณเกศสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี